ครับเรียนเชิญท่านสน.พิชัยบุญเพ็งนะครับผอ.กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผล
ศึกษาฉะเชิงเทราเขต2นะครับที่เคารพอย่างสูงท่านว่าที่ร้อยตรีสุพจน์บุญยืนนะครับ ท่านอนาคตท่านเป็นผอ.เขตแน่ครับ ในนามของผู้จัดการอบรมและผู้เข้ารับการอบรมทุกท่าน ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์และหน้า โรงเรียนขนาดใหญ่เข้าอบรมมากกว่า2คน ในส่วนของสำนักงานเขตพื้นที่ฉะเชิงเทราเขต2มีการกำหนด จัดอบรม2รุ่นรุ่นละ200คน รุ่นที่1จัดอบรมที่โรงเรียนพนมสารคามพนมอรุณวิทยาซึ่งมีการอบรมในวันนี้ ประกอบด้วยครูที่อยู่ในอำเภอสนามชัยเขตอำเภอท่าตะเกียบและอำเภอพนมสารคามเขตคุณภาพที่1ประมาณ2เขตคุณภาพ รุ่นที่2จะจัดอบรมที่โรงเรียนวัดเสม็ดเหนือ ก็ประกอบด้วยอำเภอพนมสารคามที่เหลือนะครับอีก3เขตอำเภอแปลงยาวอำเภอบางคล้าอำเภอราชสารและอำเภอคลองเขื่อน การอบรมปฏิบัติการพัฒนาการเรียนการสอนประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมืองมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อให้ครูมีความรู้ความเข้าใจในนโยบายการพัฒนาการเรียนการสอนประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมืองของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และคณะเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น การอบรมปฏิบัติการพัฒนาการเรียนการสอนประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมืองใช้เวลา2วัน ระหว่างวันที่1ถึง2พฤศจิกายน 2557 ณ โรงเรียนพนมสารคามพนมอรุณวิทยา ผู้เข้าอบรมประกอบด้วยครูสังคมจำนวน200คนสถานที่ในการอบรมได้รับความอนุเคราะห์สถานที่จากผู้อำนวยการโรงเรียนพนม ครูโรงเรียนวัดทุ่งเทพีครูมาริวันบริสุทธิ์ครูโรงเรียนบ้านหินแร่และครูเตือนใจสุนทรชัย ครูโรงเรียนไทรทองอุปถัมภ์จึงขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ ส่วนพิธีเปิดนะครับเราได้รับความอนุเคราะห์จากคณะครูและนักเรียนโรงเรียนวัดเกาะแก้วเวฬุวัน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิดโครงการอบรมปฏิบัติการพัฒนาการเรียนการสอนประวัติศาสตร์
ตลอดจนผู้มีเกียรติ ผู้เข้ารับการอบรม สัมมนาในวันนี้ทุกท่านครับ การที่วันนี้เห็นภาพมิติใหม่ ก็บรรยากาศก็รู้สึกประทับใจ และก็มองเห็นภาพความเป็นไทยเป็นประวัติศาสตร์ เป็น หน้าที่พลเมืองตลอดจนค่านิยม12ประการ ก็อยากจะบอกพวกเราว่า วันนี้นั้น ให้พวกเรารู้สึกว่าเป็นวันที่สบายๆอย่าถือว่ามาอบรม ผม เมื่อได้รับเชิญก็รู้สึกว่าดีใจนะวันนี้ได้มาพูดมาพบกับคุณครูด้วยกันก็อยากจะเล่านิดนึงเรื่องของนโยบายเกี่ยวกับการทำงานของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาใส แล้วก็ท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานคือท่านดร.กมลรอดท้าย อยากจะกลับอย่างนี้ ผมจะพูดไปเรื่อยๆแล้วท่านลองฟังดูนะครับ อาจจะซับซ้อนไปซับซ้อนมาหรือเป็นเชิงวิชาการบ้างหรือเป็นการเล่าสู่กันฟังบ้าง อยากจะบอกพวกเรานี้ครับว่าเหลืออีก6วัน เราจะได้ไปร่วม เล่นดนตรีไทย สมโภชองค์หลวงพ่อพุทธโสธร ที่บริเวณศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรา เหลืออีก10วัน เราจะได้นำนักเรียนคุณครูบาอาจารย์ต่างๆไปร่วมกันจัด เวทีให้กับเด็กเป็นเวทีที่จะให้ เกิดทักษะเรียกว่างานศิลปะหัตถกรรมสมัยก่อนโบราณโบราณเราเรียกกันแต่นี่เราคือการจัดมหกรรมทางวิชาการ นั่นหมายถึงเป็นเวทีให้ นักเรียน ได้มีโอกาสแสดงผลงานตลอดจนผลงานของครูด้วย ที่บอกอย่างนี้ก็หมายความว่านักเรียนดีหรือมีผลงานนั้นก็เกิดจากครูครูดีมีผลงานก็เกิดจากผู้อำนวยการโรงเรียนมันก็เป็นสอดคล้องขึ้นไปเมื่อโรงเรียนดีเขตดีมันก็ทำให้สพฐนั้นดีด้วย แล้วก็จะบอกว่าเหลืออีก6วัน เราก็จะได้รู้ว่าผู้อำนวยการสำนักงานเขตคนใหม่นั้นเป็นใคร ที่บอกอย่างนี้เนี่ยก็จะบอกว่าวันที่6พฤศจิกายนเนี่ยเขาจะประชุมกพสของสพฐ ฉะนั้นวันนั้นก็จะรู้ว่า ใคร ที่จะมาเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขตเราซึ่งเราก็ต่างรอมานาน และผมเองท่านรองคมสันเองท่านรองทุกท่านเองเนี่ยก็ได้ทำหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานเขตเหมือนกับพวกเราทุกคนที่ได้มาทำหน้าที่วันนี้ผู้อำนวยการโรงเรียนก็มาทำหน้าที่ของท่าน พวกเราก็ทำหน้าที่ของเราทำให้งานเราเดินไป อยากจะบอกว่านโยบายของรัฐบาลซึ่งมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านณรงค์พิพัฒนาใสเนี่ย ใน3 เดือนแรกที่จะเร่งรัดก็คือเรื่องของโครงการโทรทัศน์ทางไกลผ่านดาวเทียม ที่เร่งรัดเพราะว่าอะไร นู่นเลยประเด็นก็คือหลักๆก็คือเรื่องของผลสัมฤทธิ์ตกต่ำท่านก็ไม่โทษครูไม่โทษโรงเรียนไม่โทษใครทั้งนั้นแต่ท่านบอกว่า เวลาเราไม่ต้องโทษใครแต่จำเลยที่เราถูกสังคมว่าเราเป็นจำเลยคือคุณครูหรือโรงเรียนชุมชนต่างๆเขตพื้นที่ที่กัน เราเองนั้นเป็นจำเลยของสังคมถ้าหากผลสัมฤทธิ์ตกต่ำเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ท่านก็เลยบอกว่าฉะนั้นไปดูที่โรงเรียนขนาดเล็กของเราเนี่ยมีทั้งหมดทั่วประเทศเท่าไหร่ 10,000 กว่าโรง ท่านก็บอกว่าอ้าวถ้างั้นเนี่ยมันเกิดจากอะไร 1คุณครูไม่ครบชั้น 2ไม่มีคุณครู ขาดครู 3ครูไม่ตรงเอกฉะนั้นท่านก็มาคิดโครงการผ่านทางไกลผ่านดาวเทียมซึ่งเราทำกันมาแล้วแต่ก็หายไป แต่ทางครูเราและคุณครูที่อยู่เนี่ยก็ช่วยในการที่จะดำเนินการสอนไปกับครูตู้ของเราด้วยฉะนั้นท่านบอกว่าขณะที่เรามีครูคนเดียวในห้องหนึ่งกับมีครูสองคนทั้งครูตู้กับครูที่มีชีวิตจริงจะช่วยกันขับเคลื่อนก็จะทำให้ กิจกรรมโครงการทางไกลผ่านดาวเทียมเนี่ยผ่านไปด้วยดีโดยเฉพาะ อบรมคุณครูไปทั่วประเทศหมดแล้ว นี่เป็นประเด็นที่หนึ่งนะครับ ประเด็นที่สองเรื่องของที่เรามาจัดวันนี้เนี่ย ท่านก็มองว่าขณะที่เราเดินทางกันผ่านมาด้วยประชาธิปไตยของเราที่มีอยู่ ฉะนั้นท่านก็ได้เห็นบรรยากาศในการ ดำเนินชีวิตแต่ละวันของสังคมไทยเรา มันเปลี่ยนแปลงไปมาก มีการทะเลาะเบาะแว้งกันซึ่งแบ่งสีต่างๆตลอดจนทำให้เราเองซึ่งเป็นข้าราชการเนี่ย ก็ต้องดำเนินการอะไรที่มันเป็นไปตามของฝ่ายการเมือง ท่านก็มองว่าถ้างั้นเนี่ยฝ่ายการเมืองถ้าทำดีก็คือดีถ้าทำไม่ดีก็หมายความว่าทำให้สังคมเราเดินทางที่ผิดไป ฉะนั้นก็มีเกิดคณะความรับ